เบสท์อินเตอร์เนชั่นแนล X งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 30 ฉลองครบรอบ 12 ปี ชวนติ๊กเจษฎาภรณ์นำทีมคนดังยกทัพมาแน่นบูธ ตั้งเป้ายอดขาย 2,000 ล้านบาทในปี 2568 จัดหนักจัดเต็มขึ้นทุกปีสำหรับบริษัทเบสท์อินเตอร์เนชั่นแนล ทราเวลแอนด์เอเจนซี่จำกัด ปีนี้เริ่มต้นปีกับงานมหกรรมท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอย โดยคุณบุ๋ม-กุลชลี ปรีชญาดีกุล กรรมการบริหารบริษัทเบสท์อินเตอร์เนชั่นแนลร่วมออกบูธในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 30 ทุ่มงบการตลาดหลายล้านบาท นำทีมพันธมิตรออกบูธในงานพร้อมงัดแพ็กเกจทัวร์สุดพิเศษให้กับเหล่านักเดินทางในหลากหลายเส้นทางท่องเที่ยวทั่วโลก พร้อมฉลองครบรอบ 12 ปี จัดหนักแจกคุ้มถึง 4 ต่อ รวมมูลค่ากว่า 300,000 บาท และพิเศษสุดกับซุปตาร์คนดังที่ยกทัพกันมาบุกบูธเบสท์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างใกล้ชิดค่ะ
เจอมาจากประเทศแค่ เริ่มต้นมาจากมาไม่กี่ประเทศค่ะ จากพม่านะคะใกล้ใกล้บ้านเรือนเคียงเรา แล้วก็ เริ่มขยายมาเป็นเส้นเอเชีย
ค่ะ
พอโดนโควิดไปแป๊บหนึ่งเรากลับมารุกใหม่ ทีนี้ก็เลยเปิดเกือบ ทุกเส้นทางแล้ว
เส้นทางเยอะ แล้วรอบนี้มาเยอะทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็เป็นโอกาสครบรอบเข้าสู่ปีที่ 12 พอดี
ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะสำหรับเส้นทางนี้
จริงๆผมก็เปิดหลายๆ route เพิ่มขึ้นมากนะคะ ก็จริงๆทางเอเชียเนี่ยก็เปิดเกือบหมดแล้ว โดยเฉพาะ เส้นจีนที่มาแรงมากๆ ตอนนี้เปิดเกือบทุกมณฑลเลย
แค่มานิดนึง
นะคะ แล้วก็เส้นพวกยุโรปนะคะ จริงๆมีทุก route เลยนะคะ แล้วก็ที่มาแรงตอนนี้ก็กำลังจะเร็วๆนี้นะคะ จะมีคาซัคสถานนะคะ ที่กำลังจะเปิดเพิ่มค่ะ ใช่ค่ะ ก็4ต่อนะคะ อย่างแรกเลยลูกค้ามาในงานจองทัวร์รูดบัตรไม่ชาร์จนะคะ แล้วก็ได้รับของแจกด้วยนะคะ แล้วก็จองแล้วก็จะมีกระเป๋า มี power bank จะเป็นของแจกปกติแล้วที่เวลาจองทัวร์ แล้วก็ได้ลุ้นชิงโชคนะคะรางวัลใหญ่ เป็นทองคำมูลค่า 12 เส้นรางวัลใหญ่นะคะ 1 รางวัล แล้วก็ iPhone 16 Pro Max แล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นทุกๆ ครั้งที่ได้มีโอกาส มางาน แล้วก็ได้เจอแบบพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ที่เป็นแฟนๆนะครับ แล้วก็วันนี้พิเศษ เพราะว่าได้เจอแบบทั้งเก่งทั้งปิงปองอะไรเงี้ยครับ ครับผม
ประทับใจค่ะยืนอยู่ข้างพี่ติ๊ก
ประทับใจฮะ ครับผม
หล่อจังเลยอ่ะ
อ่ะพี่ปองละ
ขอซบหน่อยนะคะ
พี่ปองล่ะคะได้ไปร่วมแบบบินกับเบนแล้วยังไงบ้างคะ
ก็คือหนูก็คือติดสอยให้ตามเบสไปตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็คือรู้สึกว่า เราทำงานเนี่ยเราต้องหาโอกาสสร้าง balance ให้กับตัวเอง
<laughs> ทำไมคนนี้ได้ไปบ่อยอะฮะ
เพราะหนูจ้อแจ๊ไงคะ
อ๋อครับ
<laughs> เพราะหนูรู้สึกว่าเขาดูแลเราดีแล้ว เรารู้สึกว่า โอเค ค่าตรงค่าตัวเราไม่ต้องสนใจอะไรเยอะเท่าไหร่แต่เราก็เน้นว่าจอแจ๊แล้วเราก็แม่มีไปไหนหนูไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ว้าวว้าวโอ้โหผมเลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยครับ
ใช่
ผมยังสงสัยอยู่เลยว่ามีที่ไหนที่เขาไม่ไปบ้างเนี่ย
เขาไปหมดเลยเนาะพี่ติ๊ก
ฮะ
อ่ะพี่เก่งล่ะคะ
ครับผมก็เพิ่งกลับมาจากพม่าด้วยครับ ก็ไปมูกับทางเบสนี่แหละแล้วก็ได้งานมาด้วย
เป็นไงบ้าง อ๋อนี่ไง
ก็เลยอยากไปอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีวางแผนไปในหลายที่กับทางเบสครับ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เห็นการเติบโตของพี่สาวนะเป็นพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็แกน่ารักมากๆแล้วพี่บุ๋มเป็นคนตั้งใจมากๆครับ ทุกๆอย่างเวลาแกจะจัดอะไรเนี่ยแกตั้งใจในทุกๆขั้นตอนวันนี้จึง
ครับผมอันนี้
เห็นเขาเป็นแบบพระเอก legend แล้วก็ตำนานเหมาะสมกับเบสมากๆ
โอ้ โอ้ โหขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ ต้องขอบคุณมากที่ให้เกียรติผมมาในงานวันนี้นะครับ
แหละ
ก็เรา เรียกได้ว่าปีหนึ่งเราจะเจอเบสเนี่ยค่ะแค่2ครั้งคือเดือนมกราคมกับสิงหาคม ในการที่จะเอาโปรโมชั่นมาจัดรายการในช่วงตลอดระยะเวลาที่เราจัดบูธนะคะมีแค่4วันเรียกได้ว่าลดแลกแจกแถมเนี่ยเยอะมากๆนะคะก็เชิญชวนนะคะสำหรับที่ท่านใดที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีแบบหลายๆประเทศที่น่าสนใจมากมายเลยสามารถมาจองในบูธได้ค่ะ